สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนค่ะ วันนี้ในวิชาภาษาไทย เราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาที บทที่ 7 นักคิดสมองใส ในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้ ในหน้า 111 ถึง 112 ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาที แล้วอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำได้ 2. นักเรียนบอกความหมายของคำได้ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านสระ รูปสระนะคะที่ครูใช้เมาส์ชี้อยู่นะคะ อ่านว่า เอะ รูปสระที่ครูใช้เมาส์ชี้อยู่ อ่านว่า แอะ และรูปสระสุดท้ายนะคะ ที่คล้ายๆกับเลข 8 ไทย เราจะเรียกว่า ไม้ไต่คู เราจะมาอ่านแจกลูกกันนะคะ อ่านแจกลูก ให้นักเรียนนะคะนำนิ้วนะคะ ชี้ที่พยัญชนะ แล้วก็ชี้ที่สระ แล้วก็มาชี้ที่คำนะคะ ตามที่ลูกศรชี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ กอ เอ เกะ กอ แอ แกะ ตอ เอ เตะ ตอ แอ แตะ ปอ เอ เปะ ปอ แอ แปะ ขอ เอ เขะ ขอ แอ แขะ ชอ เอ เชะ ชอ แอ แฉะ ผอ เอ เพะ ผอ แอ แผะ คอ เอ เค คอ แอ แคะ นอ เอ เนะ นอ แอ แนะ ลอ เอ เละ ลอ แอ และ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสระเอะ มีตัวสะกด เปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ เมื่อใดนะคะที่เราเอาพยัญชนะนะคะ ผสมกับสระเอะนะคะ และมีตัวสะกดสระอะนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยตัวสะกด ทีนี้เรามาลองฝึกอ่านกันนะคะ เอะงอเกง สอเอะงอเสง พอเอะงอเพง ลอเอะงอเลง ตอเอะมอเต็ม ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอเค็ม ลอเอะมอเล็ม บอเอะดอเบ็ด ปอเอะดอเป็ด ขอเอะดอเข็ด ฉอเอะดอเช็ด ปอเอะนอเป็น ขอเอะนอเข็น หอเอะนอเห็น ยอเอะนอเย็น ดอเอะกอเด็ก ขอเอะกอเข็ก ฉอเอะกอเช็ก ลอเอะกอเล็ก กอเอะบอเก็บ จอเอะบอเจ็บ หอเอะบอเห็บ ลอเอะบอเล็บ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นสระแอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปอะแล้วก็เป็นไม้แตะคูนะคะ จะเป็นขอแอะงอแข็ง